สบายดีพี่น้อง สวัสดีสบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนมามื้อนี้ได้ ตำกุ้งทะเลเอ้ยทะเลเดือด ทะเลเดือดนั่นแหละ
ทะเลเดือด
มีกุ้งมีหมึกมี ไอ้ปูม้าเนี่ยทุกคนครบรสเลยมื้อนี้ ผักกับแกล้มเฮามื้อนี้ นี่เห็นบ่ทุกคน ผักกับแกล้ม เอาไว้ข้างล่างบ่เดี๋ยวไว้ข้างบนแน่ เออประมาณนี้แหละ หยิบจุบกินนะมันหลายเกิน เดี๋ยวก็เสียโอเคเดี๋ยวหยิบเอา มา บ่หลายใหญ่ห้องเอ้ยบ่หลายใหญ่ห้างคนหิวละ มาเด้อพี่น้องทางบ้านเด้อแซ่บๆนำกันมื้อนี้ หยิบกุ้งขึ้นมา เอากุ้งขึ้นมาใส่เลย มีกุ้งนำ นี่ก็สดๆ จิ้มน้ำมา แค่โดนน้ำนิดเดียวมันก็อร่อยนะ ไม่ต้องแช่นานหรอก แซ่บคือเก่า ไปตลาดมา อาหารประจำแซ่บบ่เคยเปลี่ยนอาหารเนี่ย มะนาว เอ้ยนี่ เขามีหอยนางไอ้หอยหยังก็
หอยแครง
หอยแครงหอยแครง
มีหอยแครงหอยนางรมแต่ว่าบ่เอาหอยนางรม
เขาสิเน้นแบบของทะเลของทะเล แต่ว่าอาหารนี่ถ้าไปกินเผ็ดบ่ได้คือสิบ่ได้กินดอก
สั่งเอา รสชาติมันไปสั่งเอา
แต่เขาก็เน้นรสชาติแบบ จัดจ้านแบบอาหารเขา
ซิกเนเจอร์ของร้านเผ็ดเผ็ด
ถ้าบ่เผ็ดก็บ่แซ่บทุกคน
มันก็อร่อย
ใช่เข้ากันดี
เข้ากัน
น้ำปลาร้าแบบสุดมาก ปลาร้าก็ดองเองด้วยนะ
กุ้งตัวใหญ่ๆ
กุ้งตัวโคตรใหญ่ ไม่น้อยหน้าเลยแหละกุ้งเนี้ย ต้องซดน้ำเข้าไปด้วย จริงๆเม็ดกระถินก็เยอะนะแต่ว่ามันอยู่ด้านล่างคนไม่ได้มันเยอะมากล้นถ้วยละ ສຳລັບຂ້ອຍ ຖ້າບໍ່ມີຜັກກະຖິນຄືບໍ່ແຊບ ມັກກິນແຮງ ດຽວມັນຫັກ ກະຖິນພັນບ້ານເຮົາ ຊິກິນເບິດຢູ່ບໍ່ນີ້ ຫຼາຍຄັກ ຫຼາຍບັກຄັກ. ຜັກກະເສດ
เข้ากันเลย
เนี่ย
เผ็ด
ราดน้ำปลาร้า ราดลงไปแบบนี้เลย เดี๋ยว เอาอันนี้ก่อน นะ ตามด้วยน้ำปลาร้า
เนื้อปู
ตามด้วยยอดกระถิน ปูมันสดมากนะ สดแบบหวานฉ่ำอะ หั่นเลย อยู่ข้างล่างแน่นๆ เลยอะ เครื่องเคียงเน้นๆ ไม่ต้องห่วง เห็นไหม กระถินอยู่ด้านล่าง ดูเผ็ดไม่เผ็ดดูเอา พริกแบบ จะร้องไห้ ฉันอยากจะร้องไห้ เผ็ดมาก ก็เสร็จหมดยัง
ยัง
ขึ้นเลยจ้ะ
ดูหมึกเขาดิ
มึก ดู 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 ตัวโคตรใหญ่นะ ต้องปากกระสิ กุ้งตัวใหญ่จริง มีตัวใหญ่กว่านี้ปะ
มี เท่านี้แหละพอดีแต่ใหญ่กว่านี้มันก็ต้องเป็นกุ้ง
มีเหรอตัวใหญ่กว่านี้
อืม
แบบกุ้งแม่น้ำน่ะ เออนี่เขาเรียกกุ้งขาวเนี่ย
เผ็ดอะ
มะนาวเป็นลูกอะ เผ็ดมากจะบอกให้ ใครกินเผ็ดไม่สุดจะบอกเลยกินไม่ได้ ใครกินเผ็ดบ่ได้คือสิฮ้องไห้เลยทุกคน อุ๊ยงูปูม้า
เผ็ดอ่ะ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเอาบัดนี้ เป็นจังได ลืมปิดประตูบ้านจะได้ยินเสียงรถบ่
มีได้ยินอยู่
ลืมเลย เผ็ดของแท้ ร้องไห้
อืม
ได้แบบ จะกินมันก็หยุดไม่ได้นะ ใช่
อืม
หยุดไม่ไหวอะอร่อย กินไปเผ็ดไปสู้ชีวิตไปเลิศเลิศเลิศ ไม่เห็นเธอ เอาอย่างออกไป หลายแห่งคนเพชรนะ อยากให้กินอย่างเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ทุกคนคอมเมนต์มาว่าอยากคลิปหน้าจะเฮ็ดหยังกินบ๊ายบาย